ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นทุ่งโล่งตึกมันทำเลดีนะครับแล้วก็เลยมาจองไว้ห้องหนึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแค่แบบโอเคซื้อไว้ก็เป็นโอกาสเพราะว่าพวกนี้ราคามันขึ้นไงปรากฏว่าอยู่ๆไปแล้วเฮ้ยอยากทำคลินิกว่ะอันเนี้ยพื้นหายไปซื้อตึกแล้วก็ทุบพื้นชั้น2ทิ้งไปล็อกหนึ่งให้มันเป็น double volume ผมว่ารู้สึกดีนะมันไม่ได้เชื่อมโยงกับชั้นบนอยู่มีแสงเข้านะมี double volume ดูโล่งๆก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะมาถึงเรื่อง double volume อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นแนวคิดจากหมอเบิร์ตนะคนไข้นั่งรอสบายๆหรือญาติมานั่งรอสบายๆพอชั้น3นี่
อ่า
ไม่มีผนังเดิมเลยนะ ผนังตกแต่งหมดนี่
อืม
ใส่ไฟซ่อนไฟ เปลือง คือจากตอนแรกอ่ะเราเป็นคนไม่ได้คิดใหญ่ทำมุ้งไม่มีไปแต่ว่าได้แนวคิดจากหมอเบิร์ตนี่แหละก็มาชวนทำนู่นทำนี่เปิดมุมมองธุรกิจแนวคิดที่แบบว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงจะไปยังไงอะไรเงี้ยผมว่าผมได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเยอะจากหมอเบิร์ตมาไกลเหมือนกันทำให้เป็นนั่งเล่นทุกวันนี้ได้ 1 2 3
รถทำไมไม่เอารถแดงมา
เอาไปจอดแล้ว
จอดไหน
จอดอู่ รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่โชว์รูมคราวที่แล้วน้ำมันข้างหน้ารั่วคราวนี้น้ำมันข้างหลังรั่วเหลือตรงกลางเหลือตรงกลาง
โอเคตอนนี้อยู่ที่ไหนครับรุดเล่าให้ฟังหน่อย
และนี่เราก็อยู่กันที่ทันตกรรมโคลอนนั่งเล่น
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อยู่ที่ทันตกรรมนั่งเล่นนะครับถือว่าเป็นคลินิกที่2นะที่ผมทำนะครับต่อจากที่ด่านขุนทดในสวนกับที่เนี่ยเกิดใกล้ๆกันอันนี้ก็เปิดก่อนในสวนแป๊บหนึ่งอันนี้เราก็อยู่กันที่ตรงแยกบ้านสวนเกาะทิพย์เนาะถ้าเป็นคนโคราชจะรู้แยกบ้านสวนเกาะทิพย์ตรงนี้ก็ไปทางซ้ายมือนู้นก็เป็นนายบ้านเกาะออกเส้นใหญ่นะครับตรงเส้นทางนู้นก็เป็นเส้นสุรนารายณ์หน้าเทคโนราชภัฏนะครับถ้าถามว่าตรงนี้เป็นทำเลอันไหนก็อยู่ไม่ไกลจากสถานอุดมศึกษาเขาเรียกอุดมศึกษาใช่ไหมอันนี้เป็นคลินิกซื้อสร้างที่ซื้อ2ห้องทุบใส่กันเลยแต่แรกเพราะฉะนั้นการจัดวางอะไรข้างในจะ
อืม อ่า อืม
flow ดีกว่า
อ่า
จะดีตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามันเป็นการจัดสรรพื้นที่
อืม ครับ
รวมกันตั้งแต่แรกที่นี่ผมว่าเป็นคลินิกที่ให้ประสบการณ์ผมได้เยอะมากนะครับเพราะว่าผมได้เรียนรู้จากหุ้นส่วนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันนะครับชื่อหมอเบิร์ตถือว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจผมเติบโตอิ่มเอมจากที่นี่นะใช้คำนี้ไปเลยไหนโดนอยู่ไหน
อืม อืม รู้
นึกว่าเมธสั่งมาแล้วเมธลืม อันนี้พอเข้าประตูมาขวามือจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์แล้วก็อันเนี้ยสองห้องทุบรวมกันแล้วจะเห็นว่าเราจะมีตึกฝั่งนั่งรอตึกฝั่งคนไข้กับตึกฝั่งทำงานตอนแรกประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะตรงเนี้ยไม่มีอะไรเป็นทุ่งโล่งตอนนั้นน่ะร้านอาหารบ้านสวนอาทิตย์ยังเปิดอยู่นะเขาก็มาแบ่งทำตึกตรงนี้เขาขึ้นโครงการตรงนี้แหละคือแม่เห็นตอนแรกแม่ผมเห็นบอกเอ้ยน่าสนใจนะตึกตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันเป็นถนนมันไม่ใช่ถนนความเร็วสูงแต่เป็นถนนใหญ่ถนนมันกว้างเพราะฉะนั้นเรื่องที่จอดรถอะไรมันดูดีมันดี
ง่ายๆคือว่ามีที่จอดรถแน่
ตอนนี้ไม่มี <laughs> ตอนนั้นคิดว่ามีตอนนี้ชุมชนมันเยอะขึ้นไงตึกมันทำเลดีนะครับแล้วก็เลยมาจองไว้ห้องหนึ่งตอนแรกเขาสร้าง8ห้องผมมาจองห้องเบอร์3ฝั่งนู้นใช่น่าจองห้องเบอร์3ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแค่แบบโอเคซื้อไว้ก็เป็นโอกาสเพราะว่าพวกนี้ราคามันขึ้นไงตึกอาคารพาณิชย์นะปรากฏว่าอยู่ๆไปแล้วเฮ้ยอยากทำคลินิกว่ะพอตึกใกล้เสร็จก็เลยไปชวนเพื่อนตอนแรกก็ชวนฝนแหละแต่คราวนี้เหมือนเบิร์ดได้ยินว่าเฮ้ยผมกับหมอฝนน่ะอยู่โคราชใช่ไหมเราก็สนิทกันอยู่แล้วเราก็ชวนกันมาหุ้น
อ่า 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 อืม
ตอนนี้เบิร์ดก็เป็นเพื่อนสนิทแต่ว่าเบิร์ดได้อยู่กรุงเทพแล้วเหมือนได้ยินว่าเฮ้ยรู้จะเปิดคลินิกหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็สนใจลงทุนสนใจอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยอยากมาทำตรงนี้ด้วยคราวนี้มันเป็น3หุ้นมันก็เราก็มี power มากขึ้นเราก็สามารถจะซื้อ2ห้องได้ตอนนี้ก็เลยเปิดใหญ่เป็นแบบนี้เลยอันนี้เล่าให้ฟังว่าวันที่จองอ่ะได้ราคาหนึ่งนะ6กว่าหรือ7นี่แหละแต่วันที่ตึกเสร็จแล้วกู้ธนาคารปล่อย 8.5 ผมมีเก็บส่วนต่างห้องละ 1.5 ล้านก็เลยเติมเงินส่วนตัวแค่ประมาณล้านนิดๆอะไรเงี้ยอันนี้ข้อดีของการซื้อตกแต่งอีกอย่างนึงก็คือเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ส่วนต่างถ้าเกิดว่าคือแต่โดยส่วนมากเราจะกู้ได้อย่างนี้แหละหมายถึงว่าไม่ได้ต้องเติมอะสำหรับหมอฟันนะก็จะกู้ได้เต็มหรือกู้ได้เกินนิดหน่อยก็จะเอาส่วนนั้นมาตกแต่งคลินิกได้ผมว่าซื้อตกแต่งก็ดีมันก็จะมีภาระผูกพันนะใช้คำนี้
อืมอืม
มันมีแนวคิดว่าเช่าดีกว่าก็เหมือนกันก็มีผมมองว่ามันกิจการเป็น long term นะยังไงเราเช่าเราก็อยากอยู่ยาวอยู่แล้วเพราะเรามีฐานคนไข้มีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเช่าอาจจะ ไม่แพงเท่าซื้อหมายถึงว่าการผ่อนจ่ายต่อเดือนนะอาจจะไม่แพงเท่าซื้อ
อืม อืม
แต่มันก็มีความเสี่ยง
อืม
มีคนไข้คนหนึ่งเขาเป็นซินแสแต่พี่ไม่รู้นะว่าเขาเป็นซินแสเขาดูแล้วว่าเขาอยากเจ็บตัววันนี้นึกออกไหมเขาก็เลือกเราหลังจากนั้นน่ะมารู้ว่าเขาเป็นซินแสใช่ไหมแล้วเราก็เหมือนให้เขาไปดูให้ตอนเขามาเขาก็บอกว่ารู้บอกว่าที่คลินิกนั่งเล่นน่ะทำเลดีผมเลือกทำที่นี่เพราะที่นี่ฮวงจุ้ยดีหน้าเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยหน้าเป็นน้ำแล้วเป็นเขาก็เป็นน้ำสะอาดน้ำของร้านอาหารที่เขาดูแลแต่หลังเป็นภูเขาก็ไม่เห็นมีภูเขานะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ
ก็ใกล้ไป
เนี่ย ตอนแรกอ่ะจะบอกว่าไอ้เสาอันเนี้ยตั้งอยู่กลางตึกนี้เสาไฟเหล็กเนี่ยตั้งอยู่แถวๆคือมันอยู่กลางๆตึก2ตอนแรกจองตึก3ใช่ไหมตึก3มันโล่งคราวนี้2ว่างเราก็ขยับมานี่ปรากฏว่ามีเสาไฟอยู่ตรงนี้เห็นพื้นปูนนะไหม
นู้นนะ อ่า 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 อ่า
พื้นปูนกลมๆก็อยู่งั้นมานานสุดท้ายไปรู้จักคนไข้คนหนึ่งก็ขอให้เขาช่วยเขาก็ติดต่อให้ย้ายเสาไฟ
อืม อ๋อย้ายเสาไฟ
ย้ายเสาไฟตอนนี้ก็เลยจอดได้3คันเต็มๆคนไข้ก็นู่นอ่ะจอดฝั่งตรงข้ามตอนนั้นเขาจะโล่งๆกว่านี้ส่วนนี้ก็เป็น
อ่า
เคาน์เตอร์ต้อนรับนะครับเข้ามาก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่นั่งหลบหัวอยู่ อันนี้จุดที่แบ่ง2ตึกนะครับคอนเซ็ปต์ก็คือฝั่งโน้นก็คือฝั่งทำงานฝั่งนี้คือฝั่งนั่งรอคนไข้จะอยู่ฝั่งนี้
อ่า ก็
สัดส่วนห้องทำฟันก็จะใกล้เคียงกันในนี้ข้างล่างก็มี1ห้องในนี้ต้องเล่าอันนี้พื้นหายไปซื้อตึกแล้วก็ทุบพื้นชั้น2ทิ้งไปล็อกหนึ่งให้มันเป็น
คือ
double volume หนึ่งทำให้มันโล่งแล้วก็ผมว่ารู้สึกดีนะมันไม่ได้เชื่อมโยงกับชั้นบนอยู่มีแสงเข้านะมี double volume ดูโล่งๆก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะ
ล้ำอยู่
ถึงเรื่อง double volume อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นแนวคิดจากหมอเบิร์ตนะกำแพงโล่งไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่ชั้นวางไปมันจะเลียนแบบเหมือนชั้นหนังสือไอ้เนี้ยมันมีบันไดเห็นปะบันไดปีนขึ้นไปอ่ะนี่มันเลื่อนได้ด้วยนะ
ใช่ นี่นะครับ
ปีนได้จริงปีนได้จริงก็สังเกตว่าไม่ได้เอาอะไรไปยัดเลยนะอันนี้เป็นเก้าอี้ยังจำได้ยี่ห้อโฟลเป็นยี่ห้อที่เขาจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์แบบมูจิมูจิคือถ้าเป็น9ปีก่อนอ่ะอันนี้ถือว่าเป็น oversize แต่ตอนนี้รู้สึกปกติไซส์เนี้ยสมัยเปิดคลินิกใหม่ๆถือว่าเป็นโต๊ะ
อ่ะ
oversize นะจะบอกว่าตอนนั้นพยายามใส่อะไร ที่มันดู ตื่นตาตื่นใจอันนี้คือเศษซากอารยธรรมนะครับคือทำเยอะหมายถึงว่าคลินิกทำรากเทียมเยอะนะครับแล้วเราก็เลยเอาคิดว่าเป็นกิมมิคเอากล่องรากเทียมที่แกะแล้วนะมาใส่โชว์แต่จริงมีเยอะกว่านี้อันนี้เพิ่งมาเก็บนิดเดียว
เคยเห็นพวกคลินิกความงามอ่ะเขาจะเอาฟิลเลอร์มาใส่
อะไรใดๆคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
คล้าย
ก็มีนู่นน่ะแบรนด์เขาให้โล่มาว่าบูสั่ง500ตัวแล้วผมว่าเคสเรื่องเคสที่ซับซ้อนมากขึ้นเคสเฉพาะทางมากขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นคลินิกที่สามารถรองรับเคสยากๆได้นะครับ
ๆอืม
ซึ่งอย่างนั่งเล่นเนี่ยโอเค เรามีความพร้อมเรามีเครื่องมือนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
อืม
นะครับคือตอนแรกคอนเซ็ปต์เราอยากให้รู้สึกสบายๆเหมือนห้องนั่งเล่นใช่ไหมอันนี้ไอการออกแบบมันก็จะ homey ใช่ไหมนั่งเล่นก็จะ homey ก็จะไม้ๆอบอุ่นอบอุ่น
อ่า
warm warm homey อันนี้เป็นโซนนั่งรอชั้นล่างถัดมาตรงท้ายเราจะมีติ่งแบบโซนเด็กเล่นนิดนึงนี่ดีไซน์ตะแกรงกันประตูห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่อันนี้ก็เป็นการซ่อนห้องน้ำนี่พอขึ้นมาเราก็จะเจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้ก็ตามหลักนะเดินขึ้นมาเจออันนี้ก็จะเป็นวอยนะครับที่จะ
อืม
connect กับข้างล่างได้ตอนแรกกูไม่เห็นด้วยใช้คำนี้ตอนแรกกูไม่เห็นด้วยใช่แต่หมอเบิร์ดเขา
เอาจริงนะ อืม
fight จนแบบเฮ้ยต้องทุบก็จริงนะมันก็ต้องทุบอ่ะมันจะให้อีก feel หนึ่งถ้าไม่ทุบเป็นนี้ก็จริงๆพื้นที่มันเยอะไป
ใช่ รุดทำไมที่มาของชื่อนั่งเล่น
อ๋อที่มาของชื่อนั่งเล่นเหรอคืออยากได้บรรยากาศคลินิกเหมือนห้องนั่งเล่นแล้วก็เลยเป็น living room living เจริญงอกงามก็เลยเป็นทันตกรรมนั่งเล่นก็จำง่ายดีสมัยนั้นก็มีผับแถวทองหล่อชื่อนั่งเล่นใช่ไหมมีซ้ำๆไปเลย <laughs> ตอนเปิดแรกๆอ่ะ
อืม
ชิลขนาดที่ว่าเรามีไอ้เครื่องเกมแฟมิคอมอ่ะ
อ่า
ให้นั่งเล่นอยู่ข้างล่างแล้วใครมาก็มานั่งเล่น ตอนนี้ยกออกไปแล้ว
ครับ เพราะว่า
ที่มันแน่นคนไข้นั่งรอเยอะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไปห้อง3ห้อง4ข้างล่างมีห้องหนึ่งนะครับชั้น2มี3ห้องอันนี้ก็เพิ่งทำชั้น3ขึ้นมาอีกมีอีก2ห้องรวมเป็น6ก็ชั้น1กับชั้น2อยู่มาประมาณ 7-8 ปีครับแล้วก็เพิ่งเปิดชั้น3เมื่อปีที่แล้วเพราะว่าคนไข้ล้น
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราทำงานหลายประเภทได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคนไข้ก็มามากขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องเปิดขยายขยายไปตอนแรกก็นึกไม่ออกนะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปชั้น3ด้วยซ้ำเพราะชั้น3เป็นห้องนอนแต่ว่าพอไม่ได้นอนแล้วก็ทำฟันไปเลยอันนี้ก็จะ สวยไปอีกนะครับซ่อนไฟสาดเซใส่ไฟกันแบบว่าเปลืองจัดๆก็ตอนแรกขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนมีเขตกั้นห้องนอนอยู่ตรงนี้เราก็ทุบฟึ่มตรงนี้เป็นที่นั่งรอทำข้างหน้าเป็นห้องทำฟันก็อยากให้เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามาทำเคสที่ทำงานนานๆ
อืม
คนไข้นั่งรอสบายๆหรือญาติมานั่งรอสบายๆเพราะชั้น3นี่ไม่มีผนังเดิมเลยนะผนังตกแต่งหมดนี่ ใส่ไฟซ่อนไฟ เปลือง เรื่องราคามันตัดกันที่วัสดุตอนแรกแพงกว่านี้แต่สุดท้ายมาเปลี่ยนเป็นวอลเปเปอร์ลดราคาได้เยอะจริงๆการตกแต่งส่วนใหญ่ก็แพงที่ผนังนี่แหละผนังนี่เป็นแสนเนี้ยพอมันปิดมันจะได้
เออ
feeling
อ่า
มันไม่ใช่กำแพงปูนอะนึกออกปะเราปิดเพื่อซ่อนไฟปรับสีปรับนั่นปรับนี่ปรับ
อ่าอ่า
texture ผมว่าจริงๆแล้ว feeling มันคือสีและแสงไอ้ส่วนวัสดุถ้าเราจะปรับลดลงหน่อยอะไรเงี้ยมันก็พอได้เพราะฉะนั้นการเขียนแบบเลยสำคัญเพราะว่าพอเขียนแบบแล้วเราจะเห็นรายการว่ามันราคาสูงตรงไหนอะไรเงี้ยมันแจกแจงได้ คือตรงเนี้ยมันเคยเป็นห้องนอนถูกป่ะ <laughs> เราเฮ้ยไหนๆทำม่านแล้วก็ใส่แม่งทุกห้องเลยฝั่งนู้นก็ใส่ปรากฏว่าไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาใช้แอร์ก็ใส่ไว้ทุกห้องมันก็เป็นแนวคิดของเราไม่จำเป็นต้องจมทุน
อืม
สมมติเราเตรียมห้องไว้เรารู้ว่าแอร์เราจะอยู่ตรงไหนเดินท่อไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมพอเราจะ operate ห้องนั้นจริงๆเราค่อยมาใส่ตัวแอร์หรือแม้กระทั่งม่านหรืออะไรก็ตามเราเตรียมห้องไว้ก็จริงแต่ว่าส่วนไหนที่เรายังไม่ได้เปิดใช้เราไม่จำเป็นต้องใส่เต็ม นี่เป็นห้อง5ห้อง6นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ยังไม่ต้องดู <laughs> space มันเหลืออยู่นี่เนี่ยมันจะมีเค้าโครงของห้องเดิมอยู่บางทีเป็นผนังห้องเดิมนึกออกไหมเราไม่ได้ทุบมาขยับมา50เซนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นแล้วเราก็ปรับเอาตามนั้นข้อเสียของไอ้นี่อีกอย่างก็คือว่าใช้เวลาร่องมันดำไอ้พื้น SPC พวกเนี้ยมันไม่เรียบอันนี้นะครับ
อีกจุดหนึ่ง
ตะแกรงตัวนี้นะครับคุณเหนื่อยไหมกับปัญหานกมาขี้ใส่ระเบียงแต่ก่อนนะโหตรงเนี้ยขี้ล้วนตอนแรกเราก็ไม่ได้อะไรนึกออกไหมว่าฉันยังไม่ได้
อืม
ใช้งานระเบียงชั้นเนี้ยชั้น3ยังไม่ได้ใช้งาน เต็มไปด้วยขี้นกนะครับ
อ่า
นกพิราบเสร็จแล้วก็เลยบอกเอ้ยมีตกแต่งมีอะไรเพิ่มก็ให้เขามาติดตะแกรงนี้ให้คือผมว่าพวกตึกแถวจำเป็นนะ
อืม
นกมันชอบมาก็ติดตะแกรงหลังจากนั้นก็ไม่มีนกมาเลยอันนี้ที่เห็นก็คือมันมาขี้ตรงขอบๆเนี่ยคือมันเข้ามาไม่ได้นึกว่าแต่ตรงเนี้ยก็ไม่มีเลยขึ้นมานี่เสียงฮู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 
อืม อืม โอเคงั้นเดี๋ยวสรุปภาพรวมให้หน่อยว่าที่นั่งเล่นเนี่ยเอาตั้งแต่เรื่องการบริหารก่อนแบ่งหน้าที่ยังไงบ้างแตกต่างจากในสวนยังไง
อ๋อที่คล้ายๆกันนะครับตอนแรกมา3หุ้นเนาะเบิร์ดเขาจะดู
อืม
งานทั่วไปงานภาพลักษณ์งานโฆษณาอะไรวะเนี่ยผมดูเงินที่นี่ผมดูเงินแล้วก็หมอฝนเขาจะดูเรื่องสต็อกรูปแบบการทำงานเนาะหมอเบิร์ตก็ไม่ใช่หมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้มาประจำแต่ว่าเขาจะมาแต่ก่อนมาบ่อยนะมาบ่อยมากมาเกือบทุกอาทิตย์อะคือช่วงปั้นช่วงแรกก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่มันก็เป็นช่วงแบบ train พนักงานนู่นนี่นั่นทำความเข้าใจผมเรื่องเงินก็ไม่มีอะไรนะคราวนี้มันก็เหมือนจะเหมือนกันในสวนนะเพราะว่าคนดูสต็อกกับคนดูเงินมันจะเป็นคนละคนอย่างน้อยก็เรื่องรายจ่ายเรื่องอะไรจะได้ผ่านตาเข้าทำคนไข้ที่นี่ผมจะอยู่อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับที่เหลือก็จะเป็นหมอฝนนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ผมก็อยู่เยอะกว่าอยู่4วันตอนนั้นน่ะยังมีคลินิกที่ด่านอยู่เราที่ทำที่นี่ที่เหลือผมก็ไปด่านอะไรเงี้ย
ทุบสองตึกแล้วสร้างพร้อมกันเนี่ยวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้เขาฟังหน่อย
ทุบ2ตึกพร้อมกันนะครับข้อดีเรื่องการจัดสรรมันจะ flow มันจะดูดีเข้ามาแล้วมันจะดูเนียนตาเนี่ยไหม
อืม อืม
ที่เรารู้สึกว่ามันดูเนียนกว่าของทางนู้นทางนู้นข้างนึงเล็กข้างนึงใหญ่
อืม
มันจะต่างกันนะครับข้อดีก็ประมาณนี้เป็นเรื่องของเนียนๆไปส่วนข้อเสียก็คือลงทุนเยอะก็อย่างที่คิดที่แล้ว <laughs> ตึกที่ซื้อตึก2ถูกกว่าตึกแรกแต่นั้นเป็นเรื่องของจังหวะโอกาสนะครับตอนนั้นเงินทุนยังไม่พร้อมกันด้วยก็ทำตึกเดียวไปก่อนแต่จะทำแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความพร้อมของเรา
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขยายอีกตึกหนึ่งหรอกแต่ว่าด้วยแบบ สถานการณ์คนไข้มันเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นที่ไม่พอนะครับต้องการเพิ่มห้อง อะไรประมาณนี้ก็ให้เลือก2ตึกเลยจบแต่มันก็หนักอะหมายถึงว่ามันก็หนักหนาอยู่แต่ผมว่าไปได้นะไปได้คือจากตอนแรกอะเราเป็นคนไม่ได้คิดใหญ่ทำมุ้งมิไปตอนแรกของนั่งเล่นก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแบบดีขนาดนี้แต่ว่าได้แนวคิดจากหมอเบิร์ตนี่แหละก็มาชวนทำนู่นทำนี่เปิดมุมมองธุรกิจแนวคิดที่แบบว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงจะไปยังไงอะไรเงี้ยผมว่าผมได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเยอะจากหมอเบิร์ตแล้วก็จากสถานการณ์ที่คลินิกเป็นถือว่าเปลี่ยนแปลงจากตรงนั้นมาเยอะเหมือนกันมาไกลเหมือนกันทำให้เป็นนั่งเล่นทุกวันนี้ได้
โอเค location ที่เราเลือกรูปแบบนำเสนอที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นไปอย่างใจเราไหมมัน work อย่างที่เราคิดไหม
ก็ work นะ work นะเพราะว่า9ปี10ปีที่แล้วคลินิกที่แบบว่าตกแต่งสไตล์เนี้ยอันนี้เป็นคลินิกแรกๆเน้นบรรยากาศแต่ตอนนี้มันดูทั่วไปไปแล้วเนี่ยหรอไหมมีชื่อจากตรงนั้นมาในช่วงแรกนะครับแล้วมันก็ดูสมกับเป็นชื่อนั่งเล่นแล้วก็ส่งเสริมเรามาเรื่อยๆทำให้เราสามารถจะขยายคลินิกเพื่อแบบว่ารองรับงานเฉพาะทางต่างๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ความตั้งใจล่ะที่บอกว่าอยู่ใกล้มหาลัยแล้วจะต้องการเจาะกลุ่มเด็กๆมหาลัยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น <laughs> สุดท้ายคนไข้กลุ่มหลักที่นี่ก็มีปะปนนะหมายถึงว่าปะปนแต่ว่าจะไม่ได้เหมือนแถวหน้ามหาลัยจ๋าๆแต่ก็มีนักศึกษามาเหมือนกันนะครับของเราขยายมากลุ่มอื่นๆกลุ่มสูงวัยกลุ่มรากฟันเทียมกลุ่มงานเฉพาะทางเพราะว่าเรา provide เรื่องนี้ได้เราให้การบริการเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะก็จะมาเยอะเหมือนกันก็ที่เนี้ยมาได้ประมาณหนึ่งรู้สึกว่าแข็งแกร่งประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายในความรู้สึกผมเนี่ยในจังหวะนั้นอ่ะเฮ้ยมันต้องไปอีกก้าวหนึ่งก็เลยไปเป็นโคลอนพีแล้วที่นี่ก็ไปตาม อันนี้ในความรู้สึกผมนะ
อืม
ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นคลินิกทันตกรรมนั่งเล่นนะครับซื้อตึกมาทุบนะสร้างวอยขึ้นมานะครับทำ double volume
หวังว่าคนดูจะได้อะไรไม่รู้คลิปนี้
ไม่ค่อยมั่นใจแล้วหลังๆที่ว่ามันเริ่มซ้ำๆอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูโคลอนพีมีพีเก่าพีใหม่คราวหน้าไปดูพีเก่าเดี๋ยวมีกุญแจอยู่แอบไขเข้าไป ฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย คืออันดับแรกแนวคิดคือเราต้องรู้ก่อนว่าผมใช้ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าทุกสินค้ามีผู้บริโภคหมดในทุกๆที่สัดส่วนประชากรเป็นอย่างนี้คนที่ซื้อของพรีเมียมมีจุดอยู่นี้คนที่ซื้อของทั่วไปมีอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นของราคาธรรมดาของราคา basic จะขายได้เยอะกว่าแต่ของราคาพรีเมียมที่อยู่ตรงยอดสามเหลี่ยมเนี่ยก็มีลูกค้าก็มีคนซื้อแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าความถี่มันจะไม่เยอะโจทย์ของเราก็คือว่าทำยังไงเราจะเป็นตัวเลือกของคนกลุ่มนี้เราก็ต้องถามว่าคนกลุ่มนี้เขาเลือกจากอะไรเท่าที่ผ่านมานะครับ พวกงานพรีเมียมงานค่าใช้จ่ายสูงเขาเลือกจากคลินิกที่มีความพร้อมมากกว่าประมาณ 70% น่ะของคนไข้บาว่าเขาเลือกตั้งแต่ยังไม่เจอผมคือเขามาตรวจเจอหมอคนอื่นแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาก็โอเคเลือกอันนี้แต่ผมก็แบบว่า consult ทางโทรศัพท์หรือว่าให้ข้อมูลเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นออนไลน์เนี่ยหรอไหม ทุกฟิล์มทุกอย่างเป็นดิจิตอลเราก็นั่งดูให้อย่างนี้งี้นะแผนคืออย่างนี้งี้อะไรเงี้ยยังไม่เจอผมเลยโอเคจ่ายตังค์เวลาเราซื้อของดี เราต้องมั่นใจเราไม่ได้ซื้อของดีเพราะว่าราคาถูกเราซื้อของดีเพราะเรามั่นใจเวลาคนไข้จะเลือกทำอะไรพวกนี้เขาเลือกคลินิกที่มีความพร้อมเลือกคลินิกที่ไว้ใจได้เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราไม่ใช่การลดราคาการลดราคาไม่ได้ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นการลดราคาคือการลดทอนใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความพร้อมของบุคลากรผมว่าโจทย์คือตรงนี้มากกว่าสำหรับผมนะอันนี้ผมว่าเป็นแนวคิดที่ไปขยายได้อีกเยอะ เดี๋ยวเปิดคอร์สนะ แน่นอนคนไข้จัดฟันรัดยางคือคนไข้กลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนโจทย์คือคนไข้ไม่มีข้อมูลคนไข้ยังไม่รู้เลยนี่คืออะไรสิ่งที่เราต้องทำคือการให้ข้อมูลด้วยการเนี่ยให้ข้อมูลของหมอด้วยการทำคลิปด้วยการที่มี น้องหน้าเคาน์เตอร์ให้ข้อมูลแน่นๆทำความเข้าใจกับคนไข้ก่อนว่าให้สิ่งนี้มันมีประโยชน์ยังไงทำไมถึงราคานี้ การปฏิบัติตัวดียังไงข้อดีข้อเสีย มันคือการทำให้เขารู้จักสินค้าก่อนอันนี้คือโจทย์ไม่ใช่ลดราคาลดราคาเนอะปะ